นะครับตัวนี้ วันนี้ถือว่าหมานนะครับวันนี้ เมื่อวานได้ไป เจ็ดตัว
อันนี้
วันนี้ได้เก้าตัวครับ
เก้าตัวครับนี่ตัวใหญ่ครับ มึงว่าเผลอบ่ได้ใส่เสื้อเนาะ
อืมนี่ละ บ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอกครับ ชีวิตบ้านนอกหากิน
น้ำแดงแป๊ด
รอดูชมกัน ผัดนะครับ วันนี้จะสูตร สูตรไทยหรือว่าจะสูตร ลาวครับ
สูตรเหล้าแหละ
สูตรลาวก็จะคั่วน้ำนะครับไม่มีคั่ว น้ำมัน
อืม เก้าตัว
ขอตัวครับ
เซฟโหมดกระทะซอด แอนสมชายมิวสิก